Hello everyone. Nice to see you. Hello everyone.
안녕.
อ่ะสองพี่น้องนี่จะกินอะไรวันเนี้ย
สองพี่น้องวัด
สองพี่น้อง
อะไร
น้ำแม่เอาหนึ่งจะกินอะไรสองพี่น้อง
สองพี่น้อง
จะกินอะไรวันเนี้ย
딸기.
สตรอเบอรี่
What's the 딸기? 딸기 what is that? How to say English?
English?
English.
No English.
<laughs> พูดไม่ได้เลยเหรออังกฤษอ่ะ
Strawberry.
อือหือ
아.
อันนี้อยากกินนะไม่ได้ล้างนะเนี่ย
아, 나나. Strawberry.
สตรอเบอรี่
Strawberry.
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 อธิบายหน่อยสิอธิบายภาษาอังกฤษหน่อยสิสตรอเบอรี่อ่ะรสชาติเป็นยังไง ลูกใหญ่ลูกเล็ก
ใหญ่
อ่ะ
ใหญ่
ลูกใหญ่ big big
อืม
อืมอ่ะอธิบายหน่อยสิ
Korea strawberry.
Korea strawberry
아. Bigger than Thai strawberry.
อือฮึ
음.
อ่ะแล้วเป็นยังไง
음.
A tiger.
อ่า
음. Bigger
bigger
than Thai strawberry.
อือฮึ
Bigger? 볼록볼록 비. 꼬부라는
아니라고 그거. 태국 딸기보다 크다 이거.
อืมเอาแล้วพูด รสชาติเป็นยังไงนะลูก อธิบายสิ설명해야지อธิบายหน่อย รสชาติเป็นยังไง หวานหอมเป็นยังไง
I don't want to explain about it. Just I will eat. Just eat.
อือฮึ
No. No, thank you. No, thank you.
What is it?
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 엄마 이거 뭘로 만들었어?
อืม ข้าว
뭘로 만들었어?
ข้าว
그냥 떡이가.
แป้งข้าว แป้งข้าว
그냥 떡이가.
ตอกอืม
쑥떡 아이가 이거.
ซุปตอก
쑥떡이가.
อืม แป้ง
쑥 뭐라 하는지 모르겠다.
อ่าแป้ง ข้าว
It is rice cake.
Rice cake อ่า
Korean style rice cake.
เออ Korean style rice cake
음.
อร่อยไหมเหนียวเหนียวนุ่มๆฉีกดูสิกินดึงดูสิ
오빠 잠깐만.
ดึงดึงดึง
잠깐만.
ดึงตอกดูสิตอกเนี่ย ใช่ไหม
음. Nice.
찢어봐 찢어봐 떡 안에 เป็นยัง
หนาว
찌질하고?
ไงเออ ยายบินนั่งดีๆลูกนั่งดีๆอืมรสชาติ
안에 있는 걸.
หวาน
Dog is chewy, chewy snack.
อ่า
Chewy snack.
อือฮึ
Korean style rice cake.
อ่า Korea style rice cake rice cake
카놈 카놈
ขนมต๊อก
카놈 카우.
ขนมข้าว ต๊อก อืม
Chewy.
อือฮึ
쫄깃쫄깃.
쫄깃쫄깃
Chewy, chewy rice cake.
แล้วมีรสชาติอะไรหวาน
음.
มีถั่วเคลือบใช่ไหม
응?
ถั่ว คงกะหรู
음.
แป้งถั่ว
팔개열로 마요웨 왜
Inside in rice cake,
อือฮึ
a little some bean
อืม
and peanut.
อือฮึ
그리고 또 뭐 들어가 있지?
อะไรเข้าไปอีก มีไส้ถั่ว ใช่ไหม
모르겠어.
ไม่ใช่ไส้ถั่วเหรอ
뭐 들어가 있는지 모르겠어.
ไส้ผัดไงอะลูกถั่วแดง
도화댕이 뭔데?
เออถั่วแดงผัด
팥.
อืม
아, red bean.
อืม
그게 다야?
อืม
That's all.
น้ำตาลน่ะใส่น้ำตาลก็มัน ก็จะหวาน
남자가 뭔데?
จะมีรสชาติหวาน
남자가 뭔데?
น้ำตาลก็ 사탕ไง
설탕 안 들어갔을걸?
사탕 들어갔다.
Some sugar.
อืม sugar
음.
อ่า
Strawberry.
สตรอเบอรี่
Strawberry.
อ่าฮะ
Strawberry.
คำใหญ่ใส่ปากเต็มเลยเนาะ
한 번에. 어, 저 내 교복입니까?
ฮะ
내 교복이다.
อืมยายพินอิ่มแล้ว ไปเอามายังกางเกง
돼지 새끼 먹는 거 봐. 돼지 먹는 거 봐.
ดูหมูมันกินแล้วหมูยายบิน หมูยายบินกินสตรอเบอรี่
떡 안 먹어, 정예빈아. Would you like eat some cake? 응?
นี่ตาตานี่ลูกตาลูก
예빈?
กระตา
Would you like some eat some rice cake? 응?
กินเค้กไหมกินเค้กต๊อกไหมลูก กินไหมคะ
You like?
อย่า
You don't like? Okay.
ไม่กินอิ่มค่ะ พอแล้ว ไม่อยากเห็นหน้ายายบินคนอ้วน
우한 예빈.
อ้วนยายบินอ้วน
예빈 우한.
ดูโอปาโอปากินเยอะโอปาก็อ้วน
잠깐만, 잠깐만, 잠깐만.
โอปากินสตรอเบอรี่เยอะ
짜잔.
쑥이 태국말로 뭡니까?
อย่าดื้อสิลูก ฮะ
쑥이 태국말로 뭡니까?
สุก
응.
쑥은 태국ไม่มีลูก
없어?
응 없어.
미국 놈들도 쑥은 안 먹는갑네.
อือฮึอ้าว
미국 친구들.
กินแล้วก็เลียมืออีก 손가락 빨라면 안 되지.
<laughs>
อย่าโยนอย่างนี้สิ ยายบินอย่าดื้อสิคะ ไม่น่ารักเลยยายบินดื้ออะ
얼마?
รักจังนะ
얼마 주고 샀습니까? How much is it?
How much is it? 7,000. 7,000원.
700,000.
อ่า
7,000. 7,000 won.
7,000 7,000วอน
7,000원만 주고 갔습니까?
เออประมาณ
이거 두 개?
เออประมาณ100กว่าไอ้ไม่ใช่ ประมาณเงินไทยก็ประมาณ100กว่า กะละมังละ100กว่าบาท
그래 까라망 몇 개냐고.
กะละมังฮะ
까라망 몇 개인데? 까라망 몇 개 7,000원. 두 개 7,000원.
한 개 หนึ่งกะละมัง 7,000สองกะละมัง 14,000 14,000วอน
짭짝거리지 마.
14,000วอนก็ประมาณ300กว่าบาท 360
그게 무슨 말입니까?
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่400
아니 못 알아듣겠습니다.
400บาทเด้อ
400바트는 태국말이고.
อืมไม่ใช่400 400บาทเด้อ400บาท
그러니까 이거 두 개 얼마냐고.
400บาท
1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. 4,000원?
หืม
한 개 4,000원?
아니 만 4,000원. สองถาดสองกะละมัง 14,000원.
두 개?
อืม
비싸다.
แพงหน่อย ลูกใหญ่ไงลูก
Expensive.
ลูกใหญ่
응?
딸기ลูกใหญ่
할매 딸기?
เออมันก็เลยแพงไปหน่อย ถ้าลูกเล็กก็จะถูกถูกกว่านี้
조금 중간중간 뭐라 해야 돼? 오래된 거 있다.
หึโอ้เชโฮกินเก่งจริง ๆ เลย
너무 크고 너무 juicy하다.
อือฮึ
It's too big. It's too big and too juicy.
อือฮึลูกใหญ่ไหมครับเห็นปะอย่าไปเชโฮพูดว่าลูกใหญ่ไหมครับเห็นปะ
ลูกใหญ่ไหมครับ
อ่า
그게 무슨 얘기야?
ลูกใหญ่ไหมครับ하면은 딸기 클까요? 하나.
크다.
อืมใหญ่เนาะเปรี้ยวเหรอ
응?
เปรี้ยวเหรอ
뭐
신다.
아까 신 거 먹었어. 아, 이건 익지도 않았어.
อือฮึ
너무 juicy하다.
อืมเอา bye bye ยังทีเนี้ย
친구들.
ตอก
안 먹어.
อ่ะ บายบายจ้ะ สวัสดีครับ 하고.
꼭대기만 자르고 먹으세요.
하세요. บายบาย 예빈 บายบาย ฮัลโหล หนึ่ง สอง สาม สวัสดีค่ะ.